อ่ะนี่แม่แกะอีกแล้วโอ้โห เหลืองอร่อยเลยนะเดี๋ยวแม่ เหมือนหมาไทยเลย อ่ะเดี๋ยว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  เมื่อกี้ดมก้นแม่ด้วยนะ นี่มาซื้อกุดเกาลัด ย่างอ่ะหอมหอม น่ากินมากเลย
ครึ่งโลมั้ย
อืม ครึ่งโล
อืมช่วงปั้นอยู่
ครึ่งโลเหรอ
ครึ่งโลก็ซื้อเอา
อืมเอาครึ่งโลก็พอ นู่นนู่นกระโดดใหญ่เลยเนอะเล่นกับเขาเนอะ
หนู ก็อยากเล่นกับอิจิโร่
อืม เอ้ยโดด <laughs> เกิ๊กเกิ๊ก
หนูก็ชอบเล่นกับอิจิโร่
なんじゃこれ。
หนูจังอิจิโร่จังก็遊びたい。
อืม มันจะมีแบบว่าถ้าใหญ่อ๋อ
いやいや、じゃあ、
มีขนาด 3L 2L
นี่ใช่ อันนี้นะเผานะ特大が、粒、粒、小粒。
มีเผามีคั่วเหรอ
今販売してるのはこれだけですよね。この2つ。
大粒と小粒があります。
じゃあ、中粒で500ください。500グラム。
เอาครึ่งโล ครึ่งโลคิดเป็นเงินไทยก็ เท่าไหร่เนี่ย
350
อืม
ก็300เดี๋ยวนะ3 20 540นะ540 50
อืม อ๋อเข้ามากินน้ำ
ครับโอ้
ตกใจ อ๋อเขาก็เลยไม่หนาวอ๋อนู่นพ่อก็มีผ้าห่มอยู่ข้างนอก
เยอะ อ๋อ
อ๋อเข้ามาได้เหรอลูก
มาโรบาตมาแล้ว มาแล้วกันนี่นะ
เดี๋ยวแม่ไปเล่นด้วย
โอเค
หนูก็ไป
はい。
ใช่540 บาท
ここ何月まで販売してるんですか栗って。
ああ、おそらく3、4月までは大丈夫と思います。
あ、それぐらいまでですか。はい。
อ๋อหมามานี่ละ
あ、そうです。はい。まあ別によくこの辺通るから。
มาแล้ว อ่ะนี่หมามาแล้ว
お、
ชื่ออะไรน่ะไม่เอาไม่เอา เข้ามาข้างในแล้วเนี่ยดูนี่ชื่อเกาลัก
これワンちゃん名前なんて言うか。ああ、クリタ、ほら、アラモディアラジオ。
はい。
クリタ、アラモディア、ほら。
ไงลูก กุริตา
クリタ、アラモディア、アラモディア。
かわいい。
กุริตานี่โอคีไซส์
クリタ、君が笑ってたな。
大きい大事な。
かわいいね。
かわいいね、クリタね。
はい。
ระวังลูกพอแล้วพอแล้วลูก โอ้ แม่เอาพอแล้ว เดี๋ยวแม่โยนให้
พ่อทำให้มา
แม่โยนให้ ไปนู่นเลย
พ่อทำที่ผมมา
โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขี้เล่นมากเลย
โอ้ยเก่งว่ะมาเถอะมาเถอะ
ノアちゃんもないよ。
มาこれでから。
ไปอ้าว กุลิตาไป มาไปลองกินดูสิอร่อยไหม กุลิตาไปก่อนแล้วลูกแกะละชิมในรส
โนอาชอบ
อืม
นัวไม่มีดู
นี่ไงเดี๋ยวให้พ่อแกะให้ก่อนนี่ดูสิลูกมันเหลืองอะเนี่ย อ่ะ เฮ้ย เอากินก่อนสิ โอ้คนนั้นซื้อเยอะเลยอ่ะซื้อเหมาเกือบหมดเลยไอ้คุริตา <laughs> หมาขี้เล่น เป็นไงน้องอ่ะมันไหม ไหนเดี๋ยวแม่ค่ะแม่ลองกินบ้าง แม่จะแกะยังไงดี นี่แม่ ใช้ฟันกัดเลย
อร่อยว่ะ
ครึ่งโล540 บาทค่ะ นี่น้องอ่ะดูนี่โอ้โหเขาเผามาแล้วมันจะแบบ แยะมาแบบนี้เลยเนี่ย
เรากิน
เดี๋ยวแม่ให้กินลูก อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยจีน่าจัง ชอยสี
โอ้ยชี่อร่อยพ่อ
ตัวเลยนะ
น้องอ่ะนี่แม่แกะอีกแล้วโอ้โห เหลืองอร่อยเลยนะเดี๋ยวแม่กินบ้างอันเนี้ย ค่ะ
โอ้โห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  ยังไม่กินกับพ่อ
อร่อย
แต่พอยุดก่อนนะ
คือ
มาเคลียร์หลายกิโล
นัว
big customer นะเนี่ย
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ากุลิ เกาลักนะคะเรียกว่ากุลิ
คุริเนตา
เอาปากงับเลย
อืม
โอ้ยชิไหมอันนี้อุปกรณ์เผาพิเศษด้วย
โอเค นัวก็อยู่ด้วยค่ะ
โนอากินไปเยอะไหมลูก กินเยอะเลยเหรอลูก อร่อยไหมคะ
อร่อย
ก็แถวนี้ก็มีต้นกุลิขายเยอะอะเนาะ
ฟูจิตะ
เอ้ยไม่ใช่ มีต้นกุลิข้างทางอะค่ะ แม่ก็เห็นเยอะเหมือนกันโอ้เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูบรรยากาศข้างทางเนาะของต่างจังหวัดที่ญี่ปุ่นเนาะ แม่แหม่มเนี่ยอยู่จังหวัดอิบาราคินะคะ นี่ค่ะก็วิว จริงๆมีของอร่อยซุกซ่อนอยู่อีกเยอะมากๆเลย เราก็จะดูกันแบบว่า ตามใน Google นะคะ ใน Google นะ เขาก็จะมีบอกที่ไหนมีขายอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ่านดูคอมเมนต์ดีๆ ว่าเออที่นี่คอมเมนต์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอห้านะพอห้าอยู่นะ
พอแวนหาเก่ง
ถ้ามีเวลาว่างๆหาอยู่อะเป็นปี
<laughs> ที่ไหนอร่อยนี่พอแวนหาใหญ่เลยจิ๊กจิ๊กจิ๊ก เนี่ยค่ะ นี่ก็น่าจะต้นเนี่ยเกาลัก อร่อยดี มันดีนะ ถ้าบ้านเราเนี่ยก็แถวเยาวราชคั่วกับทรายใช่ไหม แต่เมื่อกี้เนี่ยเห็นเขาเหมือนแบบ อย่างกับเป็นเตาแรงสูงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันหอมเปลือกมันไหม้ด้วยนะ เปลือกมันไหม้แล้วแยะเปิดมาแล้วเนื้อในมันเห็นเนื้อในเหลืองแบบ หอมมากเลย หมาตัวนั้นชื่อเกาลัก <laughs> น่ารักนะ
ชื่อพริกอะ
แต่หน้าตาเหมือนหมาวัดบ้านเราเลยพ่อ เหมือนหมาวัดที่ไทยเลยอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ เล่นสักคึกเชียว
แต่可愛かったのちゃんね。
โอเค วันนี้พามาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปก่อนละ โนอา bye bye คุณลุงคุณป้าค่ะ
บ๊ายบา
bye bye ค่ะเดี๋ยวมาเที่ยวกับโนอาใหม่
ย บายบา ย